เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะถนนสุขเกษมทางนี้ไปไหนนะครับคุณพ่อค้าตรงไปเนี่ยฮะ ไปทะลุไหนฮะ
เอ๊ะมันจะไป ก็มันเป็นทาง
ไปเรื่อยๆอ่าเชื่อม
เชื่อมครับเป็นทางเชื่อมก็เดี๋ยวก็ ถ้าหากว่า
ก็วนวนอะไรเงี้ยนะฮะวนมาโอเคงานลางส่งลางสาด
ใช่ครับ ถ้าหากไปทางนี้ก็จะไปในเมืองครับ
อ่าโอเคจ้ะ นี่ฮะ
เป็นทางเชื่อมถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไปไอ้ จะเป็นไอ้ โรงเรียนอุตรดิตถ์ในมหาลัย
อุตรดิตถ์อะไรพวกเนี้ยนะอ่าโอเคเข้าเมืองแหล่งการศึกษาแหล่งย่านการค้าตรงนั้นอีกอันหนึ่งแต่ตรงนี้จะเป็นถนนสุขเกษมครับทุกคน
ราชภัฏเลยครับไปทางราชภัฏ
นะฮะนี่ฮะ เจวิวัฒน์ทุกคนใหญ่โตมากแบบว่าเด่นชัดมากเหลืองแดงเลยตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เจนะฮะทุกคนเพื่อสุขภาพไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์นะฮะ นะฮะทุกคนบรรยากาศร่มรื่นเย็นนะฮะเพราะว่าเช้านี้ฝนฝนหน่อยๆฮะทุกคน นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเจเย็นตาโฟเจก๋วยจั๊บเจเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า อุตรดิตถ์ทุกคนรักที่นี่มากเพราะว่าเป็นเมืองจังหวัดที่เราชอบลางสาดเป็นชีวิตจิตใจที่สุดนะทุกคน
เอ๊ะเปิดไฟหน่อย
นี่ฮะมีทั้งต้มจับฉ่าย
มืดแล้ว
แกงคั่วผักกวางตุ้งแกงส้มดอกผักปังด้วยทุกคน
เปิดไฟหน่อยก็ได้
แกงเผ็ดหน่อไม้ดองก็มีฮะทุกคนนะฮะ
ไฟแล้วหน่อย
นี่ฮะทุกคนน่าทานมากเลยนะฮะ นี่ฮะมีซั่วผัดกะเพราต้ม นี่ก็ข้าว ข้าวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหม อ่า แกงเกิกผัดกะเพราลาบอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนจะ เลิศมากเลยเรามาช่วงนี้ คนยังไม่ตื่นฮะทุกคนนะฮะ นี่ฮะอานิสงส์สิบประการของการงดเนื้อสัตว์ทุกคนนี่มีประโยชน์จริงนะฮะ นะ ดีงามล้ำเลิศทุกคน นะฮะมีประโยชน์กับ
ใกล้เทศกาลแล้วเนอะ
สุขภาพใกล้เทศกาลเจด้วยเนาะ
ถ่ายป้ายถ่ายป้ายเจเลยเชิญชวนทานเจไง
สิบสี่ อ๋อสิบทำไมไวอ่ะปีนี้มาช่วงนี้อยู่แล้วเหรอฮะ
ใช่ครับ
สิบสี่ถึงเนี่ยฮะก็จะติดป้ายสิบสี่ถึงยี่สิบสามตุลาใครมาเที่ยวอุตรดิตถ์เจทั่วไทยแต่ว่าที่นี่เขาแบบว่าเจทุกวันแต่ว่าเทศกาลกินเจจะสิบสี่ถึงยี่สิบสามนะฮะทุกคน กินเจปีละครั้งฮะอิ่มบุญสุขภาพดีทุกคนนะฮะดูฝนสินะฮะต้อนรับเราแบบปรอยๆค่ะทุกคนฮะ หนึ่งเดียวที่นี่ร้านเจที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดทุกคนอร่อยที่สุดนะฮะอันนี้ต้องขอบอกเลยดังมากปังมากเจวิวัฒน์ทุกคน search หาใน Google ก็ได้เดี๋ยวนี้หาง่ายมากแผนที่นะครับทุกคน อันนี้ล้วนจะเป็นของเจใครจะสั่งซื้อใครจะมาซื้อที่นี่ เอาไปทำเองเป็นเขาเรียกว่าน้ำมงน้ำมันเนาะ ก็ต้องเป็นเจแท้ๆค่ะ นี่ฮะทุกคนนี่เกาเหลา อันนี้เป็นเป็นลาบนะฮะ อันนี้เป็นผัดกะเพรา มีซั่วจับฉ่าย นะฮะ นะ อันนี้คือร้านเจวิวัฒน์ทุกคนแห่งเมืองเหล็กน้ำพีลือเรื่องคำขวัญประจำจังหวัดของเขาจะขึ้นเหล็กน้ำพีก็จะดังเหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานยังลางสาดหวานอยู่นะฮะ อีกหน่อยมันจะสูญพันธุ์ไปหมดหรือเปล่าเพราะเขาตัดกันเป็นว่าเล่นฮะตอนนี้จะขายแต่ลองกองนะฮะ ตอนนี้ก็มาเสียดายเสียใจ อืมอร่อยมากทุกคน อืม อร่อย อืมอร่อยมากทุกคน อืม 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 กะเพราก่อน อืม อืม อืมอร่อยมาก เอามาลาบบ้างทุกคนลาบลาบอืมเหมือนของจริงเลยอะ เหมือนลาบที่ทำจากเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี่ไม่ใช่นะจ๊ะเจนะฮะทุกคน ฉะนั้นเรามาบ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลกเนี่ยต้องแวะมากินเจบ้างนะฮะทุกคนที่นี่ร้านเจเขามีร้านนี้ดังสุดๆค่ะ อืมอืม อร่อยมากทุกคนอร่อยมาก อืม อร่อยมากทุกคน อืมอร่อย อืม อืมอร่อยมาก อืมทุกคน คืออร่อยทุกอย่างเลยทุกคนเหมือนมากเหมือนกินปกติอะทุกคน อืม อืม อืมอร่อยอืม อืมอร่อยทุกอย่างเลยทุกคน อืม เดี๋ยวต้องเอา take away กลับไปแซ่บต่อที่รีสอร์ทแล้วล่ะอร่อยแบบเนี้ย อืม อร่อยมาก จริงๆใครที่กินเจทุกวันยิ่งดีกับตัวเองเนาะ จริงมากินร้านแบบเนี้ยร้านเจวิวัฒน์เนี่ย นะฮะ อย่างน้อยเนี่ยใครที่ไม่เคยมาอุตรดิตถ์หรือมาแล้วเนี่ยหาร้านดีๆไม่เจอ ดังๆดีๆนะฮะ คุณภาพแล้วก็ กินแล้วมีแต่ดีแต่ได้ดีได้ประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ ไม่เบียดเบียนสัตว์นะฮะทุกคน แล้วก็สุขภาพดีขับถ่ายก็ง่ายเพราะเพราะว่าระบายง่ายฮะอาหารพวกนี้ เนื้อสัตว์มันละมันย่อยยากนะจะกินเนื้อวัวเนี่ยแบบสี่วันกว่าจะย่อยหมด อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อืม อืมป้อนทุกคนอร่อยมาก